โรงเรียนวัดพระมหาธาตุ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1 ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2464 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่
องค์พระธาตุโดดเด่นเป็นสง่า
437 ถนนราชดำเนินตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ยอดจ้าแจ่มจรัสรัศมี
ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น
ชื่อพระธาตุสัญลักษณ์ส่งชีวี
1,943 คน การจัดการศึกษามีทั้งสิ้น 3ระดับ
ดูเด่นเป็นศักดิ์ศรีรวมน้ำใจ
ประกอบด้วย ระดับชั้นปฐมวัย
โรงเรียนวัดพระมหาธา
มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล
ตุ
2 จนถึงชั้นอนุบาล 3 ระดับชั้นประถมศึกษา
นครศรีธรรมราชงามสดใส ลูกพอทอชื่อก้องเกิดเกรียงไกร
มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่
ผ่องอำไพ ความรู้คู่คุณธรรม
6 ซึ่งแบ่งเป็นห้องเรียนประเภทห้องเรียนทั่วไป
2 4 6 4 ที่ก่อตั้ง
และห้องเรียนโครงการพิเศษ Science Math Technology Program หรือ SMTP
แต่เมืองตรังประถมต้นจนก้าวล้ำ
การจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
สร้างศิษย์มาหลายรุ่นสู่ผู้นำ
ประกอบด้วยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียน
น้ำเงินขาวชื่นช่ำในใจชน จากประถมมัธยมการศึกษา เก่งวิชาเลิศล้ำนำกุศล
ว่าที่ร้อยตรีดร. พินิจสังสัพพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
เสียสละสามัคคีมีทุกคน
4 ท่านได้แก่ นายสิริพงษ์รัตนะ นายตติพิทักษ์นราธรรม
หน้าที่ตน รักชาติศาสตร์กษัตริย์รักไทยเธอ
นางลภัทรดาเกศสกุล และนางปริยาพรดำขำ หัวหน้ากลุ่มงาน 6 กลุ่มประกอบด้วย นายไพรัตน์เต็มนา กลุ่มบริหารงานวิชาการ นายบุญคล่องจุลเลศ
องค์พระธาตุโดดเด่นเป็นสง่า
กลุ่มบริหารทั่วไป นายณรงค์ฤทธิ์คีรีรัตน์ กลุ่มบริหารบุคคล
ที่ยอดจ้าแจ่มจรัส
นางวิภาวรรณเวชพัฒน์
รัศมี
กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์
ชื่อพระธาตุสัญลักษณ์ส่งชีว
นางสาวสุริยานีคลังศรีกลุ่มบริหารนโยบายและแผน
ี ด
และนายเอูกพงษ์คงเซน
เด่นเป็นศักดิ์ศรีรวมน้ำใจ
กลุ่มบริหารศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ รวมมีบุคลากรทั้งสิ้น
โรงเรียนวัด พระมหาธา
101 คน
ตุ นครศรีธรรมราชงามสดใส
ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม
ลูกพอทอชื่อก้องเกริกเกรียงไกร
อัตลักษณ์ของโรงเรียน มหาธาตุสร้างความรู้คู่คุณธรรม
ผ่องอำไพ ความรู้คู่คุณธรรม
คำขวัญประจำโรงเรียน
2 4 6 4 ที่ก่อตั้ง
คุณธรรมเด่นความรู้ดี มีสุขภาพอนามัยก้าวไกลสู่สากลดำรงตนอย่างพอเพียง
แต่เมืองตรังประถมต้นจนก้าวล้ำ
สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน พระบรมธาตุเจดีย์ภายใต้รัศมี
สร้างศิษย์มาหลายรุ่น ผู้นำน้ำเงินขาวชื่นช่ำ
และเครื่องหมายหัวนโมอันเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ในใจชน
สีประจำโรงเรียน
จากประถมมัธยมการศึกษา
น้ำเงินขาว วิสัยทัศน์โรงเรียน สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้
เก่งวิชาเลิศล้ำนำกุศล
ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม
เสียสละ สามัคคีมีทุกคน
น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
หน้าที่ตน
โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ
รักชาติศาสตร์กษัตริย์รักไทยเธอ
ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม พันธกิจของโรงเรียน จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ และทักษะในศตวรรษที่
องค์พระธาตุโดดเด่นเป็นสง่า
21 ส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ที่ยอดจ้าแจ่มจรัส
รักสิ่งแวดล้อม
รัศม
และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต
ี ชื่อพระธาตุสัญลักษณ์ส่องชีวี ด
สร้างูโอกาสความเสมอภาค
เด่นเป็นศักดิ์ศรีรวมน้ำใจ
ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง
โรงเรียนวัด พระมหาธา
เท่าเทียมมีคุณภาพและมีความปลอดภัย
ตุ นครศรีธรรมราชงามสดใส
ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา
ลูกพอทอชื่อกองเกิดเกรียงไกร
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ
ของอำไพ
มาตรฐานวิชาชีพ
ความรู้คุณธรรม
และเป็นมืออาชีพ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยใช้นวัตกรรมตามหลักธรรมาภิบาล
2464 ที่ก่อตั้ง เมื่อครั้งประถมต้นจนก้าวล้ำสร้างศิษย์มาหลายรุ่น
บูรณาการจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งระบบด้วยกระบวนการ PDCA
สู่ผู้นำน้ำเงินขาวชื่นช่ำ
โดยยึดหลักมหาธาตุโมเดล
ในใจชน
ความสำเร็จของโรงเรียน
จากประถมมัธยมการศึกษา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เก่งวิชาเลิศล้ำนำกุศล
พระราชทานรางวัลชมเชยระดับประเทศ การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะระดับประถมศึกษา
เสียสละ สามัคคีมีทุกคน หน้าที่ตนรักชาติศาสตร์กษัตริย์รัฐไทย
พระราชทานรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การประกวดบรรยายธรรมนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย พระราชทานรางวัลชมเชยระดับประเทศ การสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะระดับประถมศึกษาตอนปลาย
องค์พระธาตุโดดเด่นเป็นสง่า
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
ที่ยอดจ้าแจ่มจรัส
เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
รัศมี
พระราชทานรางวัลชนะเลิศ
ชื่อพระธาตุสัญลักษณ์
การแข่งขันร้อยกรองระดับประถมศึกษาประเภทกลอนสด
เป็นศักดิ์ศรีรวมน้ำใจ
พระราชทานรางวัลชนะเลิศ การประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ระดับประถมศึกษาประเภทเพลงบอก
โรงเรียนวัดพระมหาธา ตุ นครศรีธรรมราชงามสดใส
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ลูกพอทอชื่อก้องเกิดเกรียงไกร
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ของอำไพ ความรู้ คุณธรรม
พระราชทานรางวัลชนะเลิศ การประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ระดับประถมศึกษาประเภทเพลงบอก
2464 ที่ก่อตั้ง แต่เมื่อครั้งประถมต้นจนก้าวล้ำสร้างศิษย์มาหลายรุ่น
รางวัลชนะเลิศ การประกวดบรรยายธรรมนักเรียนช่วงชั้นที่ 2 โครงการส่งเสริมด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เยาวชน
น้ำเงินขาวชื่นช่ำ ในใจชน
ได้รับโล่เชิดชูเกียรติสถานศึกษาพอเพียง
จากประถมมัธยมการศึกษา
ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณเป็นโรงเรียนเครือข่ายสเต็มศึกษา
เก่งวิชาเลิศล้ำนำกุศล เสียสละ
ได้รับรางวัลโรงเรียนีนำร่องดีเด่นด้านการส่งเสริมแผนการจัดการเรียนรู้พลังงาน
สามัคค มีทุกคน หน้าที่ตน รักชาติศาสน์กษัตริย์รัฐไทย
และการกระจายเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น รักการอ่าน สานสู่ฝันระดับประถมศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ มีผลคะแนนเฉลี่ยผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ถึง 2567 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ ระดับสังกัดสพฐ และระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาของผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน
องค์พระธาตุโดดเด่นเป็น
NT ชั้นประถมศึกษาปีที่
แจ่มจรัส
3 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นีที่
รัศม
ระดับสังกัดสพฐ
ชื่อพระธาตุสัญลักษณ์
และระดับประเทศ
วี
มีผลคะแนนเฉลี่ยทุกวิชา
เป็นศักดิ์ศรีรวมน้ำใจ
ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET
โรงเรียนวัด
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา
พระมหาธา ตุ
2564 ถึง
ธรรมราชงามสดใส
2567 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยทั้งระดับจังหวัด
ลูกพอทอชื่อก้อง
ระดับสังกัดสพฐ และระดับประเทศ
ผ่องอำไพ
คะแนนเฉลี่ยทุกวิชา
ความรู้ คุณ
ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
4ที่ก่อตั้ง
3 ปีการศึกษา
ครั้ง
2564 ถึง 2567 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยทั้งระดับจังหวัด
จนก้าวล้ำ สร้างศิษย์มาหลายรุ่น
ระดับสังกัดสพฐ และระดับประเทศ
น้ำเงินขาวชื่นช่ำ
มีวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice
ในใจคน จากประถมมัธยมการศึกษา
ด้านการบริหารจัดการและการดำเนินการขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้
วิชาเลิศล้ำนำกุศล
ด้านการอ่านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์
เสียสละ
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
สามัคคีมีทุกคน
ตามแนวประเมินระดับนานาชาติหรือปีซ่า
หน้าที่ตน รักชาติศาสตร์กษัตริย์รัฐไทย
ได้ลำดับที่ 1 ของผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 1
องค์พระธาตุโดดเด่นเป็นสง่า
ได้รับโล่พร้อมเกียรติบัตร รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี
จ้าแจ่มจรัส รัศมี
2567 ประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษระดับประเทศ
ชื่อพระธาตุสัญลักษณ์ ดูเด่นเป็นศักดิ์ศรีรวมน้ำใจ
ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย
โรงเรียนวัดพระมหาธาตุ
ในด้านการส่งเสริมความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศด้านคณิตศาสตร์
นครศรีธรรมราชงามสดใส
คะแนนสอบ NT วิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม
ลูกพอทอชื่อก้องเกริกเกรียงไกร
ได้รับเหรียญรางวัลการแข่งขันคิดเลขเร็วแบบเวทคณิตระดับประเทศ
ผ่องอำไพ ความรู้คุณธรรม
ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันคิดเลขเร็วแบบเวทคณิต
2 4 6 4 ที่ก่อตั้ง แต่
ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ครั้งประถมต้นจนก้าวล้ำสร้างศิษย์มาหลายรุ่น
คะแนนสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม
ผู้นำน้ำเงินขาวชื่น
ได้รับเกียรติบัตรรางวัลชมเชยระดับประเทศวิชาคณิตศาสตร์
ในใจคน
โครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์
จากประถมมัธยมการศึกษา
ทีเด็ด
เก่งวิชาเลิศ
ประจำปี
นำกุศล
2566 การส่งเสริมความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศด้านภาษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สอบการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน จำนวน 47 คน รางวัลเหรียญทองแดง การประกวดสวดโอ้เอ้วิหารรายระดับภูมิภาค ประเภททีมผสม ระดับมัธยมศึกษา ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเรียงความระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี 2568 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 1
ชื่อพระธาตุ
ได้รับโล่เกียรติยศ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันคัดลายมือระดับประเทศ
รวมน้ำใจ
รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันประกวดเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ประจำปี 2567
ความรู้คู่คุณธรรม
การส่งเสริมความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศด้านทัศนศิลป์ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพระบายสี เกียรติบัตรการแข่งโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองป.4 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เกียรติบัตรรางวัลการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ
เสียสละ
การส่งเสริมความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศด้านดนตรี ได้รับรางวัลเหรียญทองวงอังกะลุง และวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวม การประกวดดนตรีไทยนักเรียนระดับภาคใต้ครั้งที่ 13 ประจำปีการศึกษา 2568 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จ้าแจ่มจรัส
รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ และเพลงไทยลูกทุ่ง การส่งเสริมความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศด้านนาฏศิลป์ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดรำวงมาตรฐาน การส่งเสริมความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศด้านกีฬา ได้รับเหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาซูโม่ชิงแชมป์ภาคใต้ ประจำปี 2567 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ
ความรู้คู่
ประเภทเดี่ยวปั่นจักรลีลา
ที่ก่อตั้ง
นักเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาซูโม่ยุวชนทีมชาติไทย
สร้างสิทธิ์มา
ถ้วยรางวัลชนะเลิศ คะแนนรวมสูงสุดทุกอายุ กีฬามวยปล้ำและมวยปล้ำชายหาดประเทศไทย ถ้วยรางวัลชนะเลิศ คะแนนรวมประเภทอายุ 12 ปีหญิง กีฬามวยปล้ำและมวยปล้ำชายหาดประเทศไทย
นำกุ ล
ถ้วยรางวัลชนะเลิศ คะแนนรวมประเภทอายุ 10 ปีหญิง กีฬามวยปล้ำและมวยปล้ำชายหาดประเทศไทย
รักชาติศาสน์
ได้รับเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬามวยปล้ำและมวยปล้ำชายหาดประเทศไทย การส่งเสริมความสามารถพิเศษและความเป็นเลิศด้านคอมพิวเตอร์ เด็กชายชุติเดช นนทมิตร นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2/8 โครงการ SMTP คว้ารางวัลที่ 4 ในการเข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ Maker Robotics Challenge and Robo Challenge Thailand 2025 ระดับนานาชาติ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันสร้างภาพการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Strip ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ประจำปี 2567 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ การแข่งขันสร้างภาพการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Strip ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ประจำปี 2567
ก้องเรือกเกรียงไกร ผ่องอำไพความรู้คู่คุณธรรม สองสี่